ตื่นเช้ามา ก็ต้อง รับประทานอาหารเช้าก่อนนะครับ มีข้าวเหนียวร้อนๆ ทอดปลา ทอดปลาคอน้อย <laughs> กรอบๆเคี้ยวกรุบๆนะฮะแล้วก็ไข่ดาว เราก็ต้องหาแนวกินก่อนนะฮะต้องกินข้าวเช้าก่อน กินแบบสบายแบบบ้านนอกบ้านนอกเราอาหารบ้านๆนะฮะ ทอดปลานี่แหละ แซ่บแล้วปลาขอนเกี่ยวเขาแล้วก็เอาปลาขอนมาเอือบไว้แล้วก็มาทอด <laughs> สุดยอดอยู่เด้กับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยสุดยอดจริงๆ อืม นี่แหละกินอยู่ที่บ้านนะฮะอ้าวโอเคเดี๋ยวอาบน้ำก่อน
อ้าว สวัสดีครับ กับ PNP Channel นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรา อ่า จะพา เลาะบ้านเออเดี๋ยวเราจะพาเลาะบ้านนะฮะ พาเลาะบ้านไป อ่า ชมวัดชมวาซะหน่อยนะฮะ อ้าวว่าตัดหนา <laughs> อ่าแล้วเราจะพาไป ชมวัดชมวาไหว้พระไหว้เจ้าหลังจากที่ ล่าสัตว์ นะฮะล่าสัตว์แล้วก็ทำ อา อาหารทำบาป <laughs> หลังจากที่เราทำบาปเนี่ยแล้วเราก็จะ ไปทำบุญนะฮะ ทำบุญบ้างนะฮะ จากที่ทำบาปไปแล้วก็จะมาทำบุญนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะไป กราบนะฮะไปกราบสักการะสรีระสังขารของ หลวงปู่วรพจน์วิธานนะฮะ อยู่ที่ อำเภอแวงน้อยนะฮะตำบลหนองกั้นเหลืองอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น ก็ โอเคเดี๋ยวเราก็ ขับรถ กำลังเดินทางใกล้จะถึงนะฮะอ้าวโอเคดูบรรยากาศก่อน ตามสไตล์คือเป็นวัดที่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะฮะอยู่อำเภอรอบนอก ฮะบ้านนอกนะฮะ อ้าวโอเคเดินทางกันเลยเย้เย้เย้ <laughs> ปัญญาอ่อนปวดที่ ข้าง ซุปเปอร์ไฮเวย์ ข้าวกัน ชมบรรยากาศโดยรอบ แบบบ้านนอกบ้านนอกหน่อย ขับด้วยความเร็วสามร้อยกิโลโอ้สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ้าวเอ็กโชวับ
และแล้วนะฮะเราก็มาถึงแล้วนะฮะวัดจุมพลนะฮะตำบลก้านเหลือง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นอะไรแก่นแก่นนะฮะหลวงปู่วรพจน์วิธานนะฮะ กับตำนาน เหยียบรถกระดกนะฮะ เหยียบรถกระดกพันวะภาษาอีสานเขาเรียกว่า เหยียบ เหยียบรถเดียงหลวงปู่วรพจน์เหยียบรถเดียงถ้าภาษาอีสานถ้าภาษากลางเขาเรียกว่า หลวงปู่วรพจน์เหยียบรถตำนานเหยียบรถกระดกนะฮะ ตำนานเหยียบ รถกระดกเนี่ยจากการสอบถาม ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นนะฮะละแวกนี้ <laughs> ละแวกไหนวะ <laughs> ก็ อ่าก็คือหลวงปู่จะเดินทางไป ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนั่นแหละฮะ แล้วก็เผอิญว่า รถโดยสารนั้นนะฮะสมัยก่อนรถสองแถวหกล้อนะฮะรถโดยสารนะฮะ ก็ ก็จะมีคนนั่งด้านหลังนั่นแหละนะฮะ ทีนี้ก็หลวงปู่ว่า อ่าด้านหลังเนี่ยผู้หญิงนั่งข้างหลังรถนี่เยอะนะฮะก็เลยจะไปขอนั่งด้านหน้านะฮะ แต่ด้านหน้าก็มี ผู้หญิงอีกคนนึงที่นั่งคู่กับโชเฟอร์นะฮะ และแล้วก็ ไม่ให้หลวงปู่นั่งนะฮะก็ให้ไล่หลวงปู่มา มานั่งหลังรถแทนนะฮะหลวงปู่ก็เลย ได้มานั่งจัดมาขึ้นหลังรถนะฮะที่ข้างหลังรถทีนี้หลวงปู่ก็เลยแสดง ด้วยความที่ไม่อยากนั่งใกล้ผู้หญิงหลวงปู่ก็ ก็เลย แสดงอิทธิปาฏิหาริย์นะฮะก็ เหยียบรถใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบรถหลังรถขึ้นรถมันก็ ล้อหน้าก็ยกขึ้นเลยทำให้ ทำให้ ล้อหน้ารถเนี่ยนะฮะยกขึ้นนะฮะสร้างความ อัศจรรย์ใจแก่ผู้ที่พบเห็นอย่างมากมายนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่านะฮะเป็นตำนานที่เล่าขานกันมานะฮะของ หลวงปู่วรพจน์วิธานนะฮะ ส่วนประวัติท่านก็ไปท่านผู้ชมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีนะฮะวันนี้ทำคลิปแบบสั้นๆนะฮะเป็นการท่องเที่ยวไปในตัวนะฮะ ของจังหวัดขอนแก่นนะฮะส่วนสรีระสังขารท่านนะฮะเมื่อท่านมรณภาพลงแล้วนะฮะ ก็ สรีระสังขารของท่านเนี่ย ก็กลายเป็นแบบเป็น เหมือนกับ สีหยกเลยนะฮะเป็นสีเขียวนะฮะคล้ายๆสีมรกตเออ เป็นสีเขียวมรกตเลยนะฮะสรีระของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะฮะสรีระสังขารของท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อย นะฮะเป็นที่อัศจรรย์ใจของของผู้ที่พบเห็นนะฮะนะฮะก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาเลยนะฮะ ก็ นะฮะนี่ก็คือเป็นสรีระของท่านนะฮะยังบรรจุในโลงแก้วอยู่ในศาลานะฮะศาลาอยู่ในบริเวณวัดนั่นแหละนะฮะผมนะฮะเราเข้ามาในศาลาก็มา บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะฮะแล้วก็มา ไหว้นะฮะเขาก็มีบทคาถาสวดบูชา ท่านอยู่นะฮะแล้วก็ทำตาม จะมี มัคคทายกหรือมีกรรมการวัดนะฮะคอยคอย แนะนำวิธีการเราอยู่นะฮะนะฮะส่วน ลำดับต่อไปเนี่ยนะฮะ ก็ ก็หลังจากที่ไหว้สักการะท่านแล้วนะฮะก็ ก็ ที่ที่โลงแก้วนะฮะโลงแก้วบรรจุเนี่ยมัน โลงแก้วของบรรจุสังขารของท่านเนี่ยจะยกขึ้นสูงจากพื้นนะฮะ ก็สามารถที่จะไปเขาเรียกอะไรไปไปมุดไปลอดนะฮะเออไปลอดอ่าลอดใต้ ใต้โลงแก้วบรรจุสรีระสังขารของของหลวงปู่เนี่ยได้เลยนะฮะเพื่อเป็นการเป็นสิริมงคล นะฮะแก่ตัวเราเองนะฮะเป็นสิริมงคล อ่าตัวเราเองอะไรสิ่งดีๆสิ่งไม่ดีก็จะหลุด พ้นจากเราไปนะฮะหลวงปู่ก็จะช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีให้นะฮะเราก็ จะขอพรจะ อะไรนะฮะก็ ก็ก็มาตรงนี้เลยนะฮะ อ่า อ่านะฮะ เนี่ยฮะเราก็มุดอ่าลอดนะฮะใช้การคานลอดลงไปใต้ใต้ใต้โลงโลงแก้วบรรจุสรีระของท่านเลยนะฮะเนี่ยครับร่างท่านเป็น เป็นหยกนะฮะเป็นสีเขียวออกสีออกเขียวมรกตเลยนะฮะ ไม่ อ่า ไม่ใช่เอาสีเคลือบไว้นะฮะเป็นเป็นเขาเรียกเกิดขึ้นเองโดย โดยโดยของท่านเองด้วยอะไรก็ช่างแหละด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ด้วย อ่าความ เป็นอริยสงฆ์ของท่านด้วยนะฮะอ่า ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะตอนนั้นเราก็นี่ฮะเราก็จะทำการลอดไปใต้นะมันจะมีลูกศรอยู่นะฮะลูกศรให้เวียนไปทางขวามือนะฮะแล้วก็ แล้วก็มุดไปตามลูกศรเลยนะฮะมุดไปตามลูกศรเลยอ่าเข้าไปกล้องจะสั่นหน่อยนะฮะเพราะไปคนเดียว <laughs> ไม่มีใครอ่า ถ่ายให้นะฮะอ่าแล้วก็มุดเวียนไปนี่แหละอ่าเนี่ยมีลูกศรอยู่เนี่ย แล้วก็ตามลูกศรเลยนะฮะเวียนไปเลยนะฮะ อ่านั่นแหละฮะ ปึ๊บนะเราก็จะขอพรจะอะไรก็ว่ากันไปตามแล้วแต่แรงอธิษฐานของเรานะฮะอ้าว นะฮะวัดจุมพลหลวงปู่วรพจน์นะฮะ ก็ท่านใดที่แวะมาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นนะฮะมาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นก็ ลองมา แวะ อ่า กราบไหว้สักการะดูนะฮะ ก็เป็นที่อีกที่หนึ่งที่ที่ที่อ่าน่าสนใจของจังหวัดขอนแก่นอีกที่หนึ่งนะฮะ สำหรับใครที่ชอบแบบเข้าวัดเข้าวานะฮะกราบไหว้อ่าเดินทางไหว้พระ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตนะฮะก็ หลวงปู่วรพจน์ก็เป็นหนึ่งในเกจิ นะฮะที่สำคัญอีกรูปหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นเหมือนกันนะฮะ ก็ถ้าใครนั่นแหละฮะแวะ มานะฮะก็แวะมา กราบสักการะ นะฮะ เชิญมาได้เลยนะฮะเนี่ยฮะศาลามี อ่าอะไรเนี่ย <laughs> เขาเรียกอะไร เออ มณฑปไหมเออเห็นบอกจะสร้างมณฑปจะย้ายมาอยู่ที่ที่ใหม่นะฮะจากเดิมที่ก่อนอ่าโอเคสวัสดีครับผม <laughs> พอดีแล้วค่อยพบกันกับคลิปหน้านะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ